มาอาจารย์ตอมลายไม้ฟรีแฮนด์นะขออนุญาตนำทุกท่านมาชมความคืบหน้าหน้างานหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ อ่าวันนี้เราทำในส่วนที่เรารับผิดชอบนะก็เสร็จ สำเร็จไปแล้วนะฮะก็คือกาบขวากาบซ้ายนะเหลือตรงกลางนะในส่วนรับผิดชอบของอาจารย์แจ็คครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าไปรุมช่วยกันนะ feel ของ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับน้ำตกนะฮะคล้ายน้ำเอ่อคล้ายๆหินภูเขาคล้ายๆหน้าผาน้ำตกนะ เราก็จะปั้นไว้แบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะคอร์สอบรมวันที่หนึ่งถึงสามธันวาคมนะครับ ค่าอบรม หกพันห้าร้อย บาท สองวันหนึ่งคืนนะครับ ยังมีที่ว่างเหลือ นิดหน่อยนะทักมานะครับการันตีความมันทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีนะครับเดี๋ยวเราถอน สอนเรื่องการถอดสเกลให้ด้วยนะครับการออกแบบการถอดสเกลนะฮะใครทำเองไม่ไหวก็ออกแบบขายก็ยังได้นะครับ อ่าหรือไปเจออะไรสวยๆใน Pinterest ในเนี่ยนะฮะก็สามารถถอดสเกลออกมาเป็นงานของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนนะแล้วก็มีเทคนิคการทำสี Hyper Realistic นะครับ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมครับที่บ่อวินชลบุรีทักมาครับผม ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก แปด สอง เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี สวัสดีครับ